ค่ะ สวัสดีค่ะ จาก YouTube นะคะ ช่องอุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้านะคะ ฝากกดนะคะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป วันนี้นะคะ อุ้มจะมาดูดวงนะคะ ของชาวราศีเมถุนนะคะ คือ ชาวราศีเมถุนนะคะ เรื่องของความรักช่วงวันที่หนึ่งนะคะ ถึง สามสิบพฤษภาคม ดวงความรักของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีเมถุนค่ะ เป็นไพ่ The Sun หุ้ยแสดงว่าณตอนนี้เนี่ยคุณได้พลังของ The Sun นะคะ ความคิดความอ่านพลังในความรู้สึกในหัวสมองของคุณนะมันเติมเต็มมันโลดแล่น มันคิดบวกมันอัดแน่นพร้อมที่จะทะยานไปทำงาน มีพลังความรักพลังการเงินครอบครัวมากมายเลยยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวเมถุนนะคะ โอ้ย passion ที่ดีๆ น่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของครอบครัวนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับชาวเมถุนนะคะ อืม คุณได้นักรักก็คือ King of Cup นะคะ คุณอาจจะเจอนะคะ คนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ผูกพันมาแต่อดีตชาติ คนคนนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าหลงรักนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกหึงหวง และคุณสองคนรักกัน โอ้ยอะไรเนี่ย ชาวราศีเมถุน ยินดีด้วยคุณได้แต่ไพ่ดีๆ คุณเจอกับใครคนหนึ่งนะคะ คือดูแล้วคุณทั้งสองคนนะคะ รักกันนะคะ อีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นหญิงม่ายนะคะ ที่มีเรื่องของการเงิน อาจจะมีความความเป็นอยู่ที่สุขสบาย มีเงินนะคะ แล้วก็มีเงินไหลเข้ามาแบบ passive income เขาน่าจะทำงานที่เกี่ยวเรื่องของระบบขายตรง หรือความธุรกิจนั้นนะอาจจะมั่นคงแล้วนะคะ เงินมันก็เลยค่อนข้างที่จะไหลเข้ามาโดยที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของพิษเศรษฐกิจนะคะ เรื่องของการเงินนี่คือดีแน่ๆ คนคนนี้สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นคนที่หากินเก่ง แล้วก็มั่นคงในเรื่องของทางการเงินและรายได้นั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะเคยเป็นโสดแล้วก็เป็นม่ายมาก่อนนะคะ แต่ณตอนนี้คุณทั้งสองคนรักกันนะคะ King of Cup นะคะเอ่อ King of Cup ก็เป็นคนที่รักแล้วก็มั่นคง และคุณทั้งสองคนก็น่าจะมีความผูกพัน มีความเอ่อเขาเรียก passion มีความหึง มีความห่วงรักกันมากๆนะคะ อยู่ไกลกัน คิดถึงกัน ตอนกลางคืนถ้าไม่ได้เจอกันก็คือแบบว่าคิดถึงกันมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนคนนี้แหละที่คุณรู้สึกว่าอยากจะแต่งงานด้วย แล้วมาเสริมด้วยพลังของ The Sun เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกไม่นานคุณน่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือคุณอาจจะกำลัง พยายามขับเคลื่อนในเรื่องของการแต่งงานนะคะ หรือว่าถ้าใครรออยากแต่งงาน อยากเข้าบ้าน อยากไปบ้านแฟน บ้านสามี บ้านภรรยา ใกล้แล้วนะคะ เป็นจริงแล้ว ช่วงนี้แน่ๆเลยนะคะ อืม ความรู้สึก ความรู้สึกณตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเติมเต็มมากๆเลยทุกอย่างมันส่องสว่างเปล่งประกายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการธุรกิจการเจรจาธุรกิจของคุณก็ค่อนข้างเฟื่องฟูนะคะคือมันเติมเต็มไปหมดเลยนะคะชาวราศีเมถุนคุณดวงดีมากๆเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่ต่อไปเป็นยังไง มันมันอาจจะมีบางอย่างนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักอะค่ะ เรื่องของความรักที่อาจจะมีการสะดุดนิดๆเพราะว่าบางคนอาจจะทำงานเยอะหรือว่าอาจจะเอ่ออยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะอยู่พื้นที่ห่างไกลกันก็มีบางครั้งบ้างที่รู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยๆหน่อยๆแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้เจอกันเลยก็เลยคิดว่าเอ้ยแล้วแต่โชคชะตาไหมอะไรนี่อาจจะมีการเหนื่อยๆหน่อยๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ active แล้วก็ไม่ได้เอ่อ action เกี่ยวเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะแต่อยากบอกว่าความรักมันต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะความรักกำลังเดินทางมานะคะและทุกอย่างมันจะเป็นในแบบที่คุณคิดนะคะมีบางคนนะคะเฝ้ารอนะคะอาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะเฝ้ารอเกี่ยวเรื่องของความรักเฝ้ารอนะคะคู่ของคุณนะคะมาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะการสู่ขอนะคะแต่ทั้งสองคนรักกันนะคะแต่ว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะรอคอยพอรอคอยเสร็จปุ๊บนอยนอยน้อยใจเสียใจก็เลยคิดว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยเฝ้ารอเฝ้ารอจนรู้สึกว่า โอ๊ยเหงาเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็แบบห้อยหัวแล้วนะเพราะว่าอาจจะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการเขาเรียกว่านิ่งๆไม่ค่อยมี passion แล้วก็ไม่ค่อยได้หวานอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะคือเรื่องของความรักอะณตอนนี้นะในอนาคตคือชนะแน่นอนนะคะเรื่องของการงานก็ได้รับความสำเร็จแล้วก็เรื่องของครอบครัวรวมถึงเรื่องของการงานโดยที่มีแรงครอบครัวเนี่ยสนับสนุนคือมันประสบความสำเร็จทุกด้านเลยการเงินการงานแล้วก็ครอบครัวเนาะไพ่ใบนี้คือได้รับชัยชนะนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดได้คุยหวานแหววหรือว่าไม่ได้เติมเต็มใจให้กันแต่ว่ารับรองว่าคุณสองคนคิดถึงแล้วก็รักกันหึงหวงกันมากๆแน่ๆนะคะอาจจะมีห่างบ้างอาจจะเป็นเพราะว่าไปทำงานไปต่อสู้ไปหาเงินแล้วก็เพื่อให้เรื่องของการงานนะคะมันเจริญเติบโตนะคะเพื่อที่จะมาสร้างครอบครัวกันนั่นแหละเนาะอืม ไพ่ออกมาค่อนข้างดีคุณจะได้รับโอกาสนะคะได้รับโอกาสเกี่ยวเรื่องของเงินทองเพื่อที่จะด้วยอาจจะประสบความสำเร็จตรงนี้แหละค่ะนะคะ เลยได้เรื่องของเงินทองเข้ามาปรับปรุงบ้านซื้อบ้านซื้อที่ดินหรืออะไรต่างๆนะคะได้รับโอกาสเงินก้อนหรืออาจจะเป็นโชคลาภลาภลอยอะไรก็แล้วแต่นะคะถือว่าโชคดีนะคะชาวราศีเมถุนเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าอย่าไปคิดเยอะหรือว่าอะไรนะคะคือมันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า เรื่องของเงินทองนะคะ คุณอาจจะรอเงินก้อนนี้ก็ได้ รอเงินก้อนนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เรื่องของครอบครัวนะคะ ประสบความสำเร็จอาจจะแบบอาจจะอยากจะขอ หรือว่าอยากจะพาเข้าบ้าน หรือว่าอยากจะทำบ้านให้สมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็เลยมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ก็คือร้านเรื่องของการเงินอยู่ ว่าเอ๊ะจะเอาเงินอันเนี้ย ไปใช้หนี้หรือว่าจะเอาไปสร้างครอบครัวหรือว่าเอาไปทำอะไรบางอย่างเกี่ยวเรื่องของเงินก้อนนี้นะคะที่ที่จะได้มาคุณต้องการตัดสินใจอะไรบางอย่างว่าจะต้องใช้เงินก้อนนี้ยังไงใช้หนี้หรือว่าอะไรแบบมานี้นะคือตอนนี้รอรอเงินก้อนอยู่นะ แต่อุ้มมองว่าต้องได้แน่ๆค่ะเพราะฉะนั้นอย่ากังวลเลยนะคะ เนี่ยค่ะในการรอเงินก้อนเนาะรอเงินก้อนรอรอความสุขนะคะ อืมชาวราศีเมถุนนะคะโชคชะตาของคุณนะคะจะเปลี่ยนไปจริงๆนะคะสิ่งที่คุณรอคอยนะคะในเรื่องของความรักเรื่องของการเงินที่มันติดนิดๆหน่อยๆนะคะที่ ยังอาจจะแก้ไขไม่ได้นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่ามันจะมีในเรื่องของถ้าคุณไม่ได้โชคลาภเกี่ยวเรื่องของที่ดินมรดกนะคะคุณจะได้โชคชะตาคุณจะเปลี่ยนแหละเพราะว่าคุณจะได้โอกาสเรื่องของเงินทองขึ้นมาจะแก้ไขได้หมดแหละนะคะคุณพร้อมจะสู้นะคะก็คือตอนนี้ก็คือขณะที่กำลังรออยู่เนี่ยคุณก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆคือไม่ยอมแพ้นะคะยังไงก็ต้องเอาชนะอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็สามารถแก้ไขได้แหละเนาะเพราะว่าคุณสู้สุดฤทธิ์เลยนะคะ อืม ตอนนี้คุณอาจจะลังเลใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนก้อนนี้นะคะที่ว่าจะเอาไปใช้เกี่ยวเรื่องของครอบครัวนะคะหรือว่าจะเอาไปใช้จ่ายเรื่องของหนี้สินหรือว่าอาจจะเอาไปใช้จ่ายบางอย่างนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของชดใช้หรือว่าค่าเสียหายอะไรบางอย่างจากอุบัติเหตุนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของกรรมนะคะเคราะห์กรรมเช่นการเจ็บป่วยนะคะหรือว่าการติดโรค โรคฮิตนะคะหรือว่าเอาไปรักษาโรคหรืออะไรอะไรบางอย่างประมาณนี้นะคะหรือว่าเอาไปผ่าตัดหรือว่าจะเอาเงินก้อนนั้นนะคะไปในเรื่องของการสร้างครอบครัวดีคุณยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องนี้ได้นะคะเรื่องของความรักไม่มีปัญหาเลยนะคะเพราะว่ารอคอยเรื่องของการเงินนะคะให้มันพร้อมนะคะเพราะว่าเรารักกันนะคะทุกอย่างมันเป็นไปได้ดีอาจจะมีเงินเงินที่มันมีก้อนเข้ามาค่ะรอเงินก้อนแล้วเงินก้อนนั้นเนี่ยคุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาไปใช้อะไรนะคะแต่ว่าคุณคงจะรอเงินก้อนอยู่แล้วก็เงินก้อนนั้นน่ะคือได้แน่ๆแล้วก็ยังหนักใจอยู่ว่าสองจิตสองใจว่าเอ๊ะเราจะเอาเงินก้อนนั้นไปใช้อะไรก่อนดีเช่นเอาไปเกี่ยวเรื่องของการรักษาโรคหรือว่าอาจจะมีเกี่ยวเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าจากวิบากกรรมก็คือต้องเอาไปใช้หนี้หรือว่าอาจจะมีการเอาไปซ่อมไปแซมอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันเกิดจากวิบากกรรมที่เราจะต้องเสียเงินไปโดยใช้เหตุอะไรประมาณนี้นะคะ รถไปเฉี่ยวชนหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะนำเงินนะคะไปเกี่ยวเรื่องของงานแต่งงานงานครอบครัวงานสู่ขอหรือว่าเอาไปเติมบ้านอะไรประมาณนี้คุณยังรู้สึกเหมือนสองจิตสองใจยังไงก็ขอให้การดูดวงครั้งนี้นะคะเป็นแค่ไกด์ไลน์ใช่หรือไม่ใช่ยังไงเนี่ยก็เม้นได้นะคะให้คำแนะนำได้ เราก็จะได้เอาไปปรับปรุงในครั้งต่อไปแต่ถ้าหากว่าดวงนี้นะคะมันไม่ได้ถูกกับคุณหรือว่ามันไม่ตรงนะคะก็ขอให้คุณเลื่อนผ่านนะคะโดยที่ไม่ต้องรับฟังแล้วก็ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะนะคะหรือว่าฟังก็ฟังเล่นๆนะคะแก้เหงาได้นะคะ วันนี้นะคะอุ้มสตอรี่นะคะต้องขอลาไปก่อนฝากไว้ด้วยนะคะใครที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวอุ้มจะถนัดมากๆเพราะว่าเป็นหมอดูที่ดูในเรื่องของวันเดือนปีเกิดแล้วก็สามารถที่จะดูในเรื่องของตัวเลขแบบแม่นยำว่าคุณสามารถที่จะใช้เลขตัวไหนแล้วมันค้ำคูณใช้ตัวเลขตัวไหนที่มันเป็นหายนะแล้วก็สามารถที่จะแต่งงานวันไหน หรือว่าเปิดร้านวันไหนแก้ไขวันอะไรดีเบอร์โทรศัพท์อะไรที่เกี่ยวเรื่องของตัวเลขอุ้มค่อนข้างที่จะชำนาญนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไพ่เนี่ยก็อุ้มจะให้แค่เจ็ดสิบแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากแค่เอาไว้สำหรับประดับความรู้แล้วก็ไกด์ไลน์เป็นแนวทางนิดๆแค่นั้นเองวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ